นะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ก็รู้สึกว่าดีเครื่องมันแรงดีเวลาเจอหนักๆแล้วแรงไม่ตก
ดีครับคุณอาสมนึกนะครับสมชานนท์นะครับผู้จัดการฟาร์มก็วันนี้เรามาทดลองปั่นฟางสดเนาะคุณอาก็แปลงนี้เกี่ยวได้ประมาณสัก2
ดีครับ
วันแล้วนะครับก็จะใช้เป็นเทคนิคปั่นฟางสดนะครับก็อันนี้คือคุณอาสมนึกนะครับเจ้าของแปลงอยู่ที่สระบุรีนะครับก็ จากที่คุณอาได้ทดลองขับนะครับอันนี้จะเป็น L52 เนาะตัวใหม่ของเราเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณอา
ก็รู้สึกว่าดีเครื่องมันแรงดี
ครับผม
เวลาเจอหนักๆแล้วแรงไม่ตก
พอไปเจอตรงไหนที่โหลดหนักๆอันนี้คือสามารถไปต่อได้
ไปต่อได้
ครับก็ของเราพัฒนามาจากเครื่องยนต์2 วาล์วนะครับเป็นสูบหนึ่งเนี่ยคือมี4 วาล์วเลย
อืม
นะครับให้เรื่องของอัตราการเร่งการตอบสนองที่ดีนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะครับอันนี้ปรับปรุงมาใหม่ด้วยจากเดิมเนี่ยคือไม่สามารถไล่เกียร์ได้อันนี้สามารถเข้าเกียร์1เกียร์2 3 4เนี่ยไล่เกียร์ได้เลยนะครับที่ปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมาขอบคุณคุณอามากนะครับอันนี้คือเป็น
ครับ
ชาวนารุ่นใหม่เลยนะครับเกษตรกรตัวอย่างคือเกี่ยวเสร็จปั่นสดลดการเผาด้วยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
รุ่นใหม่
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
กลุ่มบริษัทสยามยนต์ ผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าลพบุรี สระบุรี ยินดีให้บริการครับ